เฮ็ดศาลาพักริมทางนำแหน่เด้อ กว้างสองเมตรยาวสี่เมตร ศาลาพักริมทางเอาไว้หน้าบ้านอัน บ้านอิหยัง ทางเฮาเข้ามาไหม บ้านเราบ่
เรา
เออ เอาไว้ไปเฮ็ดเป็นศาลาพักริมทางให้เขาเห็นเด็กน้อยนักเรียนมันบ่มีหม่องพัก ยืนจุ่มอยู่ทั่วที่หมดละ กับหลายคนอยู่ดอกบ่แม่นแต่เด็กน้อยเด้ <laughs> เออ ศาลาพักริมทางแบบศาลาล้อรถเมล์แหม เอาแล้วแต่เจ้าออกแบบรถ <laughs> กว้างสองเมตรยาวสี่เมตรก็พอเนาะ หรือยาวโหด พอดีเอาดีก็ดี เออ
มันเป็นศาลาเก่าอยู่หันมันพังครับอาจารย์ที่หมองมัน
นั่นแหละเฮาเฮ็ดเอาใหม่เลย
อยู่มุมเลยครับ
เฮาเฮ็ดโครงเหล็กเลย
ครับนะครับมันว่างอยู่หันครับที่เก่ามันมันเป็นศาลามันพังมันพังไปแล้วครับ
แหละ
เฮ็ดใส่ของเก่าของเขา
พอเล็กแม่น้อยเฮ็ดมาโลดเด้อ เออเอามาพร้อมกันกับกุฏิหลังสามมันแหละ <laughs> คือถ้าเอาตัวนั้นมาก็ลงหันโลดนะ เออหาแนวห้องตีนยังเรียบร้อยก็ลงหันโลดกุฏิเฮาก็เอาเข้ามาทางในโลดนะ พอเล็กแม่น้อย ร้านทองชัยวัสดุ อำเภอม่วงสามสิบ <laughs> ตำบลหยังก็ชื่อว่าได้บ้านหยังก็ชื่อว่าได้ <laughs> คุยกันเรื่องสิออกจาริกะธุดงค์ ออกพรรษาแล้ว พากัน กับพระนั่นแม่นเตรียมตัวดอกแต่ว่าให้ทุกคนแล้วเข่าซะก่อน บ่ให้อยู่จักว่าล่ะ เออแต่ว่าก็เอาโดยที่ว่าอาสาสมัครหมายถึงคนพวกนั้นนะหมู่ภิกษุเฮาเองภิกษุสงฆ์เฮาเองนี่แหละ ถ้าต้องการไปป่าจาริกคือเดินทางไป จาริกะ ธุดงค์ไปบำเพ็ญความเพียร ข่มขาล่างประหารกิเลส แต่มันออกพรรษาปุ๊บไปปุ๊บเลยก็บ่ทันได้เพราะว่าเขาเจ้าบ่ทันแล้วเขา เออรอความพร้อมคือ ทางบ้านเมืองทางนั่นก็ให้มันเขาเจ้าแล้วเขาแล้วน้ำก่อน จังไป เออเอาเป็นนั้นว่า คือหลังวันที่หนึ่งเพราะว่าวันที่หนึ่งเขามีผ้าป่าโบราณ วันที่หนึ่งเป็นผ้าป่าโบราณ หนึ่งมกราคมของทุกปีนี่มีผ้าป่าโบราณ เออ ของทุกปีหลังจากนั่นไปแล้วไปโลดบาดนี้ เออแต่ให้ย่างไปได้ไปขี่รถ <laughs> เออขี่รถมันเป็นคือจังอัน กิเลสพาไปเห็นไหมฟ้าวไปมองหันฟ้าวไปจุดนั้นจุดนี้โลดนะ ถ้าย่างไปมันก็เป็นการบำเพ็ญเพียรของเจ้าของ รักษาลมหายใจรักษาสติเจ้าของไปตามถนนโลด แต่ว่าบ่จะให้ ตามถนนดอกบ่บ่แม่นว่าย่างริมถนนเด้ เออจับเกาะถนนไว้ซื่อๆห่างๆแน่ เออ บ่บ่แม่นไปตามถนนลาดยางแบบมีธงมีหยังคือเขาเจ้า เฮาลัดเลาะไปสมควรพักหม้องใดพักไป เออแล้วก็ไปเลือกเอาหม้องที่เหมาะสมแก่ตัวเองนั่นแหละ ให้ย่างไป บ่ให้มีเงินพร้อม <laughs> เออแต่ถ้าคนถวายเงินเอาโลด เฮาเอาเฮาเฮาเอาไว้นี่ก็บ่แม่นเอาไว้ว่า โดยความว่าเฮาอยากได้แต่รับไว้เพื่อเป็น เพื่อเอามาสร้างสมหมู่นี่แหละ สร้างกุฏิวิหารศาลาเฮานี่แหละ ตลอดทั้งหลายๆอย่างที่เฮาสะสมไว้คือเฮาเอาไว้ช่วยเหลือเวลาเกิดมี ภัย ประสบภัยน้ำท่วมอย่างนี้ภัยแล้งหรือภัยหยังก็ว่าไปแล้วแต่สถานการณ์มัน แต่ว่าโดยการรับเงินและทองเนี่ยอย่ามีจิตยินดี เอออย่ามีจิตยินดี เออ มัน เขาก็เฮ็ดได้ส่ำนั้นมันเป็นเฮ็ดง่ายส่ำนั้นแต่ว่าโตผู้รับเองนะบ่ให้มีจิต ยินดีหรืออยากได้เป็นของตนเด้ นั่นแหละวางจิตแบบนั้น ถ้าว่ามันผิดอยู่ก็ผิดมันก็แก้อาบัติตกอยู่ดอกเป็นปาจิตตีหนึ่งดอกแนวจังซั่น บ่ต้องไปเป็นประเด็นมาหนักใจนะ <coughs> หลังจากวันที่หนึ่ง นะ จึงพากันไป แล้วก็กลับก่อน สิบห้าค่ำเดือนเจ็ด คือวันอุลัมพนสูตรหรือวัน วันแม่วันจุติจิตของพระพุทธเจ้า ทุกคนมีโอกาสที่ได้ทำมันอย่างที่ทดแทนบุญคุณแม่ ได้ แบบ ปีละครั้งแล้วก็แบบ แม่นเพิ่นสิตกนรกอยู่เพียงใดก็สร้าง หนักเพียงใดก็ตามขึ้นได้เบิดในวันนั้นแหละ เออเอาตามพระพุทธเจ้านั่นแหละ <coughs> สิบห้าค่ำเดือนเจ็ดวันจุติจิตแห่งพระโพธิสัตว์ทุกพระองค์พร้อมในภัทรกัปนี้ นะเป็นทั้งสั้นเลยมีความพิเศษว่า ท้องของแม่นั่นนะรับได้เฉพาะคนผู้เดียว เออมหาบุรุษผู้เดียว จะเป็นมือที่มีคุณค่าแล้วก็กระแจกจ่าย เป็น เป็นคุณของมารดาพร้อมเป็นคุณของพระพุทธเจ้าพร้อม เอ่อที่ให้ความสำคัญกับคนเป็นแม่ ในสิบห้าค่ำเดือนเจ็ดนี่ผู้ใดท่านยังกระสังนิดหน่อยก็ตาม มารดาในเจ็ดชั่วโคตร ไหลลงไปขึ้นเบิด สิเป็นเปรตก็ช่างนรกก็ช่างถ้าได้สัตว์เดรัจฉานนั่นนะพอแต่ได้รับส่วนบุญตัวนี้ปุ๊บเขาจะเสียชีวิตก่อนแล้วก็เปลี่ยนไปเป็นเทวดาก็ได้มนุษย์ก็ได้มีคติสองอย่างมนุษย์และเทวดาเท่านั้น คือ พ้นจากทุคติวินิบาต อันนี้คือ ขาดบ่ได้เด้หมู่ภิกษุเฮา นั่นแหละสิ่งที่สิสิหนุนส่งกำลังบารมีเฮาให้มันได้นิพพานเร็วๆก็ดี เออนั่นแหละคุณของพ่อแม่นี่ประมาณบ่ได้ พยานพุทธเจ้าเบิ่งบ่สุด หมายถึงว่ากว้างไกลเหลือเกินนะ ล้านชาติที่แล้วมาเห็นกันอีก มันสิมีความหมุนติ้วเข้าใส่กันโดดคือลูกกูโดดเด้ผู้เป็นแม่นั่นน่ะแม่นี่ใจอ่อนก็พออยู่แล้ว แม่นั่น ถ้าอุ้มท้องอยู่จั่งสั่นนะถึงเก้าเดือน เออส่วนพ่อนั่นแล้วแต่ <laughs> อุ้มท้องเด้มันหักกว่ากันเด้ มันมีความผูกพันมันกินเลือดกินเนื้อกินยางในกันนั่นแหละ หลายอย่างแต่ว่าเฮามันเห็นความสำคัญว่า เออ บ่แม่นว่าเฮาสิมีแม่แต่ชาตินี้ชาติเดียว มีมาเท่าใดแล้วประมาณบ่ได้แล้ว นั่นแหละจังว่าเฮา จะให้กตัญญูนะ เออ ในวัน สิบห้าค่ำเดือนเจ็ด ที่พากันออกป่าจาริกไปแล้วนั่นเดินทางออกเพื่อบำเพ็ญความเพียรตัวเองไปแล้วนั่นต้องกลับมาก่อน สิบห้าค่ำเดือนเจ็ด เพื่อมาทดแทนบุญคุณพ่อแม่เจ้าของเอง จะคิดได้ว่าเฮาบ่มีของทาน มหาทานเฮาใหญ่กว่าหมู่อีกพุ่นจักบ่ล่ะ เอออย่างน้อยๆมหาทานอันยิ่งใหญ่คือศีลห้า นั่นแหละ หนึ่งเฮาทานการไม่ทำร้ายเบียดเบียนหมู่สัตว์ ทาน การไม่ลักทรัพย์ทานไม่ประพฤติผิดในกามอีกทานไม่โกหกผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตทรัพย์สินอีก ทานในการไม่ทำให้ตัวเองเสียสติด้วยการดื่มสุราและของมึนเมาทั้งหลาย อันใดก็ได้ที่มันเป็นทำให้เสียสติ เรียกว่าเมรยะนั่นนะหรือสุราเมรยะนั่นแหละ นั่นแหละเฮามหาทานอันยิ่งใหญ่ก็ขนาดนั้นแล้ว นั่นแหละมันสิมีผลทรงสูง <coughs> ถ้ามันไปแล้วให้กลับมาก่อนนั้น จังซั่น เอาตามที่เต็มใจไปนั่นแหละเขาไปอยู่ตามถ้ำตามป่าไปโหลด ความรู้ทั้งหลายที่เฮาได้ยินได้ฟังมาอ่านมา เอาไว้แก้ตัวเองเด้บ่ได้เอาไว้ข่มเหงผู้อื่นเด้ บ่ได้เอาไว้ข่มเหงว่ากูรู้กว่ากูรู้เบิดมันบ่แม่นแนวนั้นเด้ผู้ใดผู้ใดเว้าหยังมาปั๊บมันมีคำตอบไปแล้วมันจะไปขัดง้างกันปั๊บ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 องค์นั้นว่าองค์นั้นว่าองค์นั้นว่าแต่ว่าตัวเองบ่เคยว่าหมายถึงตัวเองบ่เคยประสบ ประการหม่องหันนะบ่ทันได้พบพ้อหม่องหัน จะไปเอาความรู้ในหนังสือพระไตรปิฎกมั่งใน ประวัติพ่อแม่ครูอาจารย์มั่งมามาข่มเหงหมู่บ่ถูกนั่นเด้อเป็นมานะเป็นทิฏฐิเออคือมันสิถือยกใจตัวเองสูงกว่าหมู่เลยเอิ้นมานะเออมานะกะใจนั่นน่ะเป็นทิฏฐิเป็นความเห็นที่ฝังแน่นอยู่ในใจเจ้าของเองเราวางคลายบ่เป็น และไปกับหมู่กับพวกยากถ้าพวกนั้นเขาเว้าหยังมาปึ๊บนี่ฮู้ก่อนเขาโลดแล้วก็เว้าอธิบายไปแต่ตัวเองนี่แหละแต่นั่นเป็นแค่ความเข้าใจซื่อๆแต่ความละได้น่ะบ่ทันมี ทางเบิดทั้งมวลเขาละแค่อารมณ์เท่านั้นเด้ เออกระทบกระทั่งปั๊บนี่มีอารมณ์หรือบ่มีอารมณ์เท่านั้นเด้ มันบ่ได้มีหยังมากเด้ นั่นแหละจังว่าความรู้ที่เฮาจดจำมาความรู้จำ ความรู้จำทั้งเบิดนั่นแหละทั้งพระไตรปิฎกทั้งหยังก็แล้วแต่เฮาไว้แก้ตัวเฮาเองเวลาเฮาประสบปัญหา เออหนึ่งประสบปัญหาประสบการณ์ในขณะนั้นแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าในตัวเองนะ จังว่าเวลาหลังปีใหม่เด้ออย่าเพิ่งโดดอย่าเพิ่งห่าวเอออย่าเพิ่งไปกับกิเลส อยู่ในหูดังเจ้าของโลดซะก่อนเนาะ เอออยู่ในหูดังนั่นแหละ เออถ้าถ้าคิดว่ากูอยู่ในหูดังได้แล้ว รู้อยู่กับลมกับทรงฌานได้ดีแล้วไอ้นั่นอันนี้กระทบกระทั่งกูบ่ได้ดอกซ้ำโมนี่นะเออ บัดนี้จังว่าเอ้าสิไปออกเบื้องข้างนอกบัดนี้ เออหมายถึงออก ลองออกจากครูออกออกจากอาจารย์มึงดู <laughs> เอออยู่นี่บ่เฮ็ดหยังก็ได้เด้สบายเนาะ เห็นว่าตาจร เออบ่มีทุกข์หยังอยู่ในนี่แต่ออกไปแล้วมันทุกข์ดอก <laughs> เออมันเป็นจั่งซั้นมันสิมี <coughs> ที่เป็นแบบอยู่นี่มันเกิดความ อบอุ่นสบายใจไร้กังวลหยังนะ ก็ว่าไปนั่นแหละแต่ออกไปแล้วเบิ่งดูมันสิขาดครูเลยบ่นะ ตัวเองต้องเป็นครูของตัวเองเด้ เออนั่นแหละตัวเองต้องสอนตัวเองเด้บัดนี้แต่อยู่ในนี่เออ มันก็ว่ามีผู้ปกป้องให้แต่ไปบ่สิเบิ่งดูมันสิไปปกป้องตัวเองเป็นบ่ได้บ่นะ นั่นแหละจึงว่าให้ออกหาประสบการณ์อยู่เฮาบ่ขังกันไว้ นะเป็นไปตามความสมัครใจถ้ามั่นใจแล้ว เออไป นะจากไปไป หาอยู่น้ำผู้น้ำถ้ำ เออไปจั่งซั้นแหละบ่ต้องมาเรียนหรอกแนวเรียนเฮาบ่อึดหรอกเต็มอยู่ พระไตรปิฎกเฮา สองสามฉบับพุ่นตัวอีกฉบับหนึ่งอยู่ไสล่ะ <laughs> เอออีกฉบับหนึ่งของจุฬาแน่ อันนี้ก็อันนี้ก็ของอัน หยังละ ของมกุฏของจุฬาแล้วก็ของ อันนี้นะลืมชื่อแล้วนี่ ลูกสอธรรมภักดีสอธรรมภักดีมีสามฉบับอยู่แล้ว แล้วก็ประวัติครูบาอาจารย์อีกพ่อแม่ครูอาจารย์หลวงปู่เฮา หลวงปู่หลวงตาเฮา นั่นแหละเขาเจ้า บอกวิธีแก้นั่นนั่นนี่นี่ไว้นั่นคือเขาเจ้าบอกประสบการณ์ แล้วบ่แม่นเฮาไปเอาของเขาเจ้ามามาอวดอ้างว่าเจ้าของรู้เด้อ ประสบการณ์ของของไผของมันเด้อันนี้ <coughs> เราจะเจอผีเราเฮ็ดจังซั่นจังซี่ ผีเปรตมันเอานมมาถูเฮ็ดจังนั้นจังซี่รู้ไว้แล้ว บัดนี้ว่าเขาคุยกันจังซั่นสิพวกพวกจำได้นะเอาความรู้ตัวนี้ของเขาเจ้าไปข่มเขาเจ้าเด้แต่บ่รู้ว่าตัวเองข่มนะเป็นจังซั่นนี่จะเฮ็ด เวลาตัวเองไปเจอเองเบิ่งดูมันสิแล่นป่าลาบมันบ่แม่นบ่หรือมันสิยังอันผ่าห่อหำทำบ่แล้ว โหมันอีหลีเด้เวลามันไปเป็นจังซั่น เออมันยังน้อยเด้ที่อันเว้าพอรอคะแล อีหลีนั่นแล้ว มาแบบงามก็มีมาแบบขี้ร้ายก็มีมาแบบงามบ่ได้ผลมาวากเปลี่ยนร่างใหม่แบบขี้ร้ายใส่เลยเด้ มาแบบงามแต่งตัวคือคนโบราณสวยงาม กลางคืนแต่ว่าเหลียวเห็นเขาได้ เป็นคือจัง มันเหลียวเห็นคือเฮาเหลียวเห็นกันเดี๋ยวนี้แต่ว่าหังบ่แจ้งทางอื่นเออแต่เห็นคนคนนั้นเต็มๆสวยงามผิวพรรณ เออ บางท่านแล้วก็มาคุยมาจีบมาล่อกันนะจีบความนั่นความนี่เออจังซั่นแล้ว บาดเฮาบ่หวั่นไหวมันแปลงร่างใหม่เด้อ เปื่อยยำยางออกมาบาดนี้โอ้ยธรรมดาล่ะสารพัดแต่มันสิเฮ็ดเด้อ สองคนสามคน บุบบุบบาบาเปลี่ยนกันมาอย่างซั่นเด้ นั่นแหละหลายอย่างที่เห็นมา บ่กล้าเฮาดอกเพราะว่าเฮานี่ปั๊มข่มขืนอย่างเดียวมึงมา วายอยู่ซั่นมันเลยหนี อันงามๆมากูเมียนมึงเบิดแล้วซั่นมันเลยบ่กล้ามา เออขี้ไล่กูก็คือกุมเบาวังสิแล้วมันบ่เลยบ่กล้ามาจังว่าล่ะ เออมามาคือเก่านั่นแหละ แบบ เป็นระดับระดับของมันมา พุ่นมาฮอดจ่าตุ่ม บายเบิ่งแล้วบายแมงโลดแล้วสานมเนาะ โอ้ขึ้นนิ่มแต่ว่า พุ่นแล้วจะเอาดากมาเบิ่งดู แล้ว จริงๆเด้นี่พูดจริงๆเด้นี่จับเบิ่งแมงเบิดนั่นแหละ โอ้นิ่มอยู่เว้ยเอาอยู่บ่บ่เท่านั้นแหละ จังซั่นซะ นางนาคบ่นั่นก็มี นางนาคก็มีเด้อ เออ พูนแต่สมัยพุ่นแต่ว่าสู้บ่ได้ดอกหลวงตาไปซอย ไม่จักว่าสมัยนั้น สู้เขาบ่ได้ เออมันเป็นมันเป็นลงไปในอันนั้นแหละ มันสิมีพวก อยู่ประตูปากถ้ำอะนะสองเท่ เออพอแต่เห็นเฮาฟึบเขาลิ้วเปลี่ยนเป็นตัวนาคเราเด้วุบมาใส่เฮาเลยเออตีนหนึ่งเหยียบไว้มือหนึ่งฟาดคนเด้ธรรมดาเฮ็ดไปมาเขาเกี่ยวข้อได้สู้บ่ได้ เออรู้สึกว่าคือมือหลวงตานะหลวงตาบัวเออหยิบขึ้นมาไว้ในร่างเก่า เทิบ กูสิไปลี้อยู่ไสน้อบาดนี่ตัวบาดนี่คือจักว่าล่ะเออนั่นนี่ก็มี ลี้เพิ่นนั่นเด้ว่ามันลี้ผู้อื่นพวกญาณเด้พวกนั้นแต่ว่าญาณหลวงตานี่ สุดชีวิตนี่จักว่า เออจังซั่นแหละ ไปเที่ยวที่สองสู่ได้ เออเสือที่สองสู่ได้เข้าไปในถ้ำได้ เออมันเป็นถ้ำเป็นเมืองแต่ว่าเราเว้าฟังว่าคือถ้ำซื่อดอก สู่ได้เข้าไปได้แต่ไปแพ้อีนางนาคน่ะซ้ำหามึงนี่ แพ้นางนาคเด้คันงาม เอ้ยหุ่นดีกระดอเนาะไผสิบ่มัก เออ ซ้ำแม่เล็กนี่เออ เออ ยัง ว่า อัตตปึงแบบนี้โอ้ยเลี้ยวไปทางนั้นก็พ่อปานกัน อยู่วัดธิดานก็เลย เด็กน้อย เอาไปนั่งพิงกันไว้จุ่มกันไว้หน้าพวกนี้เอาเป็นพิงกันไว้ <laughs> ฮิปโปแน่หยังแน่ละเอาไปพิงกันเอาพวกนี้ เออเขามีแต่ผู้งามๆแอวบางๆเห็นป่ะ จังซั่นแหละ สู้บ่ได้ที่ นั่นแหละ ถูก พอแต่จิตมันมีราคะเข้าใจบ่เนี่ย มันอยากเอาเขา เออเฮิบ อันพวกบริวารทั้งนั้นหุ่มใส่เฮาเลย <laughs> ล็อกคอจักว่าล่ะสู้บ่ได้อีกอีพอไปเอาอีก จังซั่นเด้เพิ่นบ่ได้ไปโดยโตเพิ่นเอามือหยิบมาจังซี่โลด เออนั่นแหละแต่ก็ความมหัศจรรย์หลายอย่างเอาท่านเว้าซื่อๆแต่ก็เว้าไปนำเรื่อยๆปนๆกันไปนี่แหละ แล้วใครมีประสบการณ์แบบนั้นก็ไปนะ บัดนี้ ขึ้นมาแล้วเพิ่นก็บอกให้ไปเฮ็ดอันนี้อันนี้อันนี้ให้มันได้ซะก่อนเป็นแบบนี้แบบนี้ซะก่อนวางจิตแบบนี้นะ เออถ้าบ่ได้อย่ามาเหยียบวัดกูไปล่ะไล่ล่ะบัดนี้ เออบ่ให้ฮอดเข้าเขตอุดรมันธรรมดาบ่ป๊าดโธ่เฮ็ดได้มันก็ว่าเอ้ยมันก็อยากมาอ้างว่ากึ่งมากรู้จักบ่รู้จักกึ่งมาบ่เออแหงนหน้าเบิ่งตรงดวงดาวพุ่น เออว่าของเฮ็ดได้มาฮอดเอียภาษาจั่งซั้นถุยสุดว่าเพิ่นบ่ว่าถุยดอกเพิ่นว่าเอีย <laughs> นี่ว่าซั่น โอ้ยธรรมดาเด้อหลายอย่าง และมีประสบการณ์ไปพอเอาเอง แก้แบบใดแก้แบบใด เออถ้ามีราคะหมายถึงความยินดีพอใจนิดเดียวเสื่อมเบิดเลยสู้เขาบ่ได้ เออนั่นแหละตั้งแต่อัน อีอันมาตักน้ำสิพายางลงเหวมันก็ยังย่างมันงาม โอ้ยอีนั่นก็หน้ากลมคือหยังจ้ะ เป็นคือดวงจันทร์จ้ะอันหมายถึงผิวพรรณรูปร่างหน้าตาเขา เป็นคืออีเกิ่งเต็มดวงตัวผิวงาม เออจีบเขาแล้วไปเขาแล้ว เออเขาก็ถามมาบ้านเมืองอยู่หั่นอยู่นี่เขาก็ซี้ไปก็เห็นโลดเด้เป็นบ้านเป็นเมืองบ่แม่นเมืองแบบบ้านโบราณแหมคือเฮือนคนเฮือน ก็เก่ามีมุ้งไผ่หญ้าไผ่หยังไปนั่นแหละเออก็คุยไปคุยไปก็ ด้วยอยู่วาง สี่สิบเมตรนี่ละมั้ง เออสี่สิบเมตรน่ะสิลงเหวผาเสวย จากว่าล่ะจังซั่นแล้วเดี๋ยวมันทั้งมีดอกมือมากระซากข้างหลังเฮานี่นี่ สากหงายหลังขึ้นมานั่นแล้ว เป็นจังซั่น <coughs> นั่นแหละ ใครอยากมีประสบการณ์ก็ไปล่ะ จังซั่นเด้อล้านนมสาวมันหั่น เฮาก็ทะลึ่งแน่เนาะ เออมันมีมันมีรูปรูปสลักหินเป็นผู้หญิงเด้เบิ่งกันหน้ากูสิเทิงมึงโลดเด้ <laughs> เฮ็ดอีหลีเด้เอาไปกอดไปจะขึ้นมาอีหลีจังซั่นแหล้ว เออเขาบ่ได้เว้าปิดบังเด้มันกูสิเทิงอีห่านี่โลดเด้ เออมาล่ะมาตักน้ำ เอากะคุขี้ซี่ดอกหาบตอนแต้นตอนแต้นมามันบ่มีไฟสายมีไฟโคมเด้มันคือแจ้งมาบุ นั่นแหละเป็นแจ้งออกมา <coughs> มากันมาตักน้ำเฮ็ดใส่อิฐใส่อ่อนใส่แอ่งคือตักทำท่าเอากระโปงนั่นล่ะตักจอมจอมอยากให้เฮาเห็นยินนะโอ้ย มันงามลงไปแมงโลดแล้ว <laughs> ไปคุยกับเขาจีบเขาเสยไปนำเขาเสยเด้ เรื่องสั้นแล้วสิจักบางสิบเมตรนี่สิลงเหว ตายแน่ แหละตายเพราะว่าอันนั้นแหละ ความงาม <laughs> ความงามหรือราคะที่มันมีในเฮาเองนั่นแหละ หลายอย่างเด้อแต่เฮ็ดจังซั่นเฮาบ่ได้แปลงร่างใหม่เด้อ เป็น ซากโครงแบบผีนะ มันยังมันชื่อได้คือเก่านั่นแหละว่ามันยังสิวาดรูปออกมาบ่ได้ คือในหนังล่ะปะเปื่อยออกมาคือในหนังนั่นแหละ เออแขวกากซากอยู่คือในหนังนั่นแหละบัดมันสิเฮ็ดเฮ็ดไปทุกรูปแบบ นั่นแหละถ้าเฮาฟังจังซี่แล้ว จังซี่ผู้ย้านก็ย้าน เออผู้ผู้อยากไปก็ไปนะแต่ว่าถ้าเจ้าของเจอเราสิเฮ็ดจังใดเท่านั้นแหละ เออบ่ยากวิธีมันนั่นนะ เอออยู่ในลมหายใจอย่าส่งจิตออกนอกคืออย่าไปคิดปรุงแต่งกับรูปร่างหน้าตาท่าทางเขางามเด้ เออเรียบร้อยเด้นั่นนะของเฮาใครแน่เด้อีพ่อเฮาเก่งเด้เฮาบ่เก่ง <laughs> ตายแต่โดนแล้วถ้าอีพ่อบ่นำเอาอีพ่ออีพ่อใหญ่บัวเด้ นั่นแหละจังว่าสุดอยู่นี่ครูบาอาจารย์แบบสุดอยู่นี่เบิดพ่อเบิดแม่เบิดโคตรอยู่ในนี่ อันผู้อื่นๆก็เคารพอยู่ หังบ่ลงหังบ่ยอม นั่นแหละ บ่ได้ยอมเด้อยอมอีพ่อใหญ่บัวผู้เดียว ดังนั้นบ่ยอม แนวใดก็สร้างบ่ยอมคือเก่า <laughs> เออบ่ยอมก็บ่แม่นว่าสู้ดอกเออธรรมดา ธรรมดา บ่แม่นสู้แม่นเอาสระบ่แม่นหยังดอกแต่ในในชีวิตนี้นะกับเพิ่นนั่นแหละนะเอาให้ <coughs> อย่างว่าบอก หลัง ออกพรรษาแล้วก็บ่แม่นว่าอยากให้ไปเลยทีเดียว อันเรื่องอยากให้ไปอยากให้ไปแต่ว่าเฮานะ เฮามีแค่งานเฮามีบ่บ่หลายหมายถึง การทำบุญเป็น ลักษณะพิเศษ ผ้าป่าเฮาก็มีเทื่อเดียวแค่ แค่ผ้าป่าโบราณทุกวันที่หนึ่งของปี มีเท่านั้นหลังจากนั้นไปกับ พูนน่ะ สิบห้าค่ำเดือนเจ็ดพู้นน่ะ มีเท่านั้นอีกเนาะเออวัน ทำบุญ อุทิศถึงผู้มารดา นะมารดาเจ็ดชั่วโคตรชั่วชาติ ไล่ลงไป คือว่าได้เฮ็ดผู้ใดบ่ทันตายก่อนได้เฮ็ดสิบปีเนี่ยเจ็ดสิบแม่แล้ว เข้าใจบ่นี่ขึ้นเจ็ดสิบพุ่นเด้เฮ็ดไปสิบปีนี่เจ็ดสิบแม่นี่เออเฮาบ่ได้หลายคักแล้วเด้เฮานั่นน่ะเออเพราะเฮาเฮ็ดอยู่ของเฮาเองผู้เดียวมานานแล้วเพียงแต่ว่าบ่ปากซื่อๆจังซั่นเฮ็ดมาเรื่อยเฮ็ดมาเรื่อย บ่แม่นเฮ็ดมานี่บ่เห็นด้วยตนเด้ เห็นด้วยตัวเองก็เห็น เออ แล้วเห็นบาง คือยังเคยเว้าอยู่นี่แหละ นั่นอยู่หม่องหลังเก่าหม่องเฮาเคยอยู่นั่น ดีใจเขาเจ้ามาเนี่ยแล้วลงไปกอดเอาเฉยเด้ กอดเอาคนคนเป็นๆนี่แหละกอด โอ้ยอย่ากอดพ่ออย่ากอดพ่อบวชแล้วนั่นน่ะมันบ่เกี่ยวกันดอกนั่นน่ะกอดคือเก่าแม่ก็ตาม กอดคือเก่า นั่นแหละนั่นแหละมันเป็นจังซั่น คือเฮาก็เห็นโดยตัวเฮาเองพร้อมนะ เออ แหละ แม่นสิล้านชาติก็สร้าง แม่ก็ยังห่วงลูกคือเก่าขนาดหาก็ขึ้นมานรกนี่มันธรรมดาเด้ เออเป็นอยู่จังใดกินอยู่จังใดมาจับมาบ่ายอยู่คือเก่านี่แหมโอ้ยเจ้าขึ้นไปพุ่นโลดโลดแล้ว บ่ต้องมาห่วงลูกนะเป็นล้านชาติพุ่นเด้พวกเจ้าเอ๋ยนี่แหละความฮักของแม่ เออพอว่าปานใดดอก <laughs> พอแล้วนะแต่ก็อย่างหนึ่งคือกัน หมายถึงแม่อันนี้เออ มากอดนะ จังซั่นจับบายเฮาเด้มันเท่าใดล้านชาติแล้วเด้นั่นนะ เป็นอยู่จังใดลูกคือเป็นนั่นนั่นนี่นี่ก็ว่าย้านแต่เฮาจ่อย มันบ่จ่อยว่าผอมดอกเออ ถ้าย้านมัน ผู้สาวมามักหลายเนี่ยเออคืออยู่ <laughs> จังซั่นแหละ หลังปีใหม่หลังวันที่หนึ่งจังไปได้พวกเฮา <coughs> ไปได้แล้วก็กลับก่อน สิบห้าค่ำเดือนเจ็ดต้องมาแทนคุณพ่อแม่เออมันมีแต่เฮาน่ะได้เฮ็ดอยู่เดี๋ยวนี้ เออมันสูญหายไปประมาณเจ็ดร้อยปีแล้วเดี๋ยวนี้ เออประมาณนั้น สมัยนั้นก็เฮ็ดอยู่ดอกสมัยเป็นพระมงคลที่ปณีพระมงคล เออสมัยอีแม่ยายจาม สมัยนั้นก็เฮ็ดอยู่ผู้เดียว เออเฮ็ดอยู่ผู้เดียวนั่นแหละ แต่ว่าก็ในกลุ่มคณะน้อยๆแต่คือว่าละว่ามันมีได้บันทึกไว้ก็คือเฮาพวกเฮาเฮ็ดอยู่เดี๋ยวนี้แหละ เฮ็ดมาตลอดนั่นแหละแต่มันหายไปแล้วเจ็ดร้อยบ่มีผู้ใดกะกับความปั่นป่วนของบ้านเมืองความเปลี่ยนแปลงแล้วก็ความเสื่อมถอยของหมู่ภิกษุ เดรัจฉานวิชามันปะปนเข้ามานำนะ บ่ได้พากันศึกษาพวกนี้ บ่พากันศึกษาคำสอนพุทธเจ้า จังซั่น เลยบอกระเบียบการไว้สำหรับผู้ว่า เออรับคนนอกมาบวชไหมเอาก็รับคนนอกบวชตัวมันบ่มีได้คนในเนาะ <laughs> เออผู้ใดอยากมาบวช เออ บัตรประชาชน ร่างกายบ่พิการ บ่มีคดีเด้อ ถ้ามีคดีบ่ได้ให้บวชเด้เออว่าเฮาเอาหนังเอาเอาหมายเลขบัตรประชาชนนั่นน่ะ ไปให้ทางโรงพักเขา ตรวจเบิ่งว่ามีคดีตกค้างบ่ ถ้ามีมาแล้ว แต่ว่าสิ้นไปแล้วก็บ่เป็นหยังคือบักโกะนั่นแหละแต่มันฆ่าคนมาทางใดเด้บักห่าเฮาก็ยังเอาอยู่เนาะ ระวังให้ดีเด้อผู้ใดมันเห็นมันเว้าม่วนๆมันฆ่าคนเด้นั่น <laughs> บักโกะนี่บักโกะอยู่นี่แหละ เออมันก็มีคดีได้นั่นน่ะแต่ว่ามันออกคุกมันออกมาแล้วมันจบมาแล้วจังซั่นแล้วสำหรับผู้อยากบวชบัตรประชาชนตัวเดียวร่างกายสมบูรณ์ดีบ่พิการบ่มีคดีนะถ้ายังมีเมียอยู่จากป่ากับป่าแมงรถนะบอกได้แบบนี้ <laughs> ยังสั่นส่ำนั่นแหละอีหยังก็เลยบ่ได้เสียค่าใช้จ่ายหยังดอกหลายคนกังวลว่าสิใช้เงินเท่าไหร่เสียเงินเท่าใดนั่นได้เท่าใดเออมาโลดสิเป็นเจ้าภาพให้ดอกบ่อึดคนแย่งกันเป็นเจ้าภาพอึดแต่คนบวชเดี๋ยวนี้เนาะพอเล็กแม่น้อยเออจังซั่นแล้วพอเล็กแม่น้อยน่ะก็บ่มาบวชเว้ยขนาดบ่มีลูกยังยังปากันบ่ได้แหมเชื่อมีลูกสิเข้าวัดบ่บุ <laughs> จังซั่นแล้วนั่นแหละหลายๆอย่าง <coughs> สำหรับคนที่อยากบวชมาแตะโตมาบัตรบัตรประชาชนเตรียมใจเตรียมกายให้มันดีกายต้องบ่พิการเด้อพิการบ่เอาผิดวินัยกระเทยก็บ่เอาผิดวินัยบ่เอาจังซั่นเณรก็คือกันก็มาโลดนะแต่มามาแล้วเราก็ต้องเบิ่งซะก่อนเด้บ่แม่นเอาเบิดเด้ <laughs> มาแล้วก็ยังมาคัดกันอีกทีหนึ่งเด้มาเบิ่งนี่หมู่พวกหรือคนที่อยู่ร่วมกันเบิ่งแล้วเออเขาก็มาคุยกันอ้อมๆแอมๆไปเลยแบบบ่เป็นตาเด้เขาก็ให้เมื่อเด้เออก็คือนั่นแหละบ่เป็นตานิสัยเก่าขี้ขลาดออกมาแล้วก็ติดยาอยู่บ่เลิกจังซี่บ่เอาเฮาก็ยังให้เมื่ออยู่เด้เงินค่ารถมันเมื่อซะบ่ได้ดอกนะอยู่ลึงอยู่ชินแล้วล่ะเริ่มออกลายจักว่าล่ะจังซี่ก็มีเด้ให้เมื่อบวชแล้วก็ไล่หนีคือเก่าเด้ <laughs> จังซั่นน่ะกลางพรรษาบ่กลางก็ไล่เด้ถ้ามันบ่เป็นทาหรอกบ่ตรงตามมันวินัยแล้วจังซั่นหลังปีใหม่นะให้ไปพากันเที่ยวป่าเที่ยวธุดงค์ได้จาริกะธุดงค์ได้แล้วก็ก็กลับมาเนี่ยต้องก่อนวันที่ก่อนสิบห้าค่ำเดือนเจ็ดของทุกปีแล้วก็อยู่เลยถ้าถ้าพ้นนิสัยแล้วอยากไปเลยก็ไปได้หมายถึงหาพรรษาขึ้นใจว่าล่ะพ้นนิสัยเอิ้นว่าพ้นแต่ว่าถ้าเบิ่งแล้วบ่เป็นทาก็บ่ให้ไปคือเก่าพุ่นแหละแต่ถ้าฝืนลื่นไปมันก็เป็นไปทั่วที่คือว่าล่ะเอาล่ะพอ